นะครับ แก้เซ็งนะครับ อยู่กับบรรยากาศธรรมชาติลำห้วยนะครับ ที่เดิมหม่องเก่านะครับ ห้วยข้าวสารเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้เปลี่ยนหมายใหม่นะครับ แต่ว่าก็ได้มาใส่ทางลุ่มเนาะครับเนาะ มาใส่เบ็ดทางลุ่ม ลองเบิ่งนะครับ หมายนี้ก็เป็นลำห้วยเส้นเดียวกันนี่แหละครับ เนาะ ครับ เบ็ดหลักเนาะครับเนาะ ทั้งเบิดก็มีอยู่ส่ำเก่านะครับ 30 กว่าหลัง เบ็ดบ่หลายครับ แต่ว่าอาศัยว่าลูกขยันนะครับเนาะ ก็สิพาพี่น้อง ไปหาใส่เบ็ดหลักนี่แหละ คือเก่า ก็มาท่าลุ้นครับว่ามื้อนี้สิหมานบ่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวขอใส่เบิ่งจักสี่หลังก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จั่งมาท่าลุ้นนำกันไปเลยครับว่าผลงานสิเป็นจั่งใดนะครับเนาะ ครับ หมายใหม่ มีกอไผ่ หน่อไม้เพียบครับแถวนี้ นะครับ อีกหลังหนึ่งนะครับ หลังที่สอง เอาเหง้าไม้นี่จักหน่อยครับพี่น้อง มาลุ้นนะครับว่ามื้อนี้สิได้พ้อปลาลดบ่เนาะครับเนาะ แต่ว่าทางลุ่มแปนดีเด้อครับนี่ ที่เราใส่ไปมื้อนั้นน่ะรกแฮง ครับ เอาไว้ทางข้างเนี่ย อย่าตีปากกาลกดอกนะ เอาข้างๆ กอไผ่นี่หลังหนึ่งพี่น้อง สั่นปะ โอ้ เลิก ก็บ่เลิกปานใดดอกเว้ย บ่ได้ติดฝั่งปานใดเนาะ เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งหลัง ก็รู้สึกว่าใส่สบายอยู่เด้อครับ แต่สมัยก่อนบ่มีเรือนี่ลงขี่จนร้อนนั่นเลยเนาะ ฝนตกรินๆ เนี่ย โอ้ย ว่าแม่นหำโหดเบิดละ หนาว แต่ก็ม่วนครับ ม่วน ม่วนหมู่ พอได้มาหากินหาอยาก จี่ปลานำกันเนาะ ครับผม ก็เป็นอันว่าใส่เสร็จสิ้นเบิดสู่หลังแล้วนะครับเด้อ ครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปเฮาก็มาหายามเบ็ดกันเนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นกันครับว่าสิหมานหรือบ่หมานนะครับ นี่ครับหลังแรกนะครับ บ่มีการกระตุกพี่น้อง เหยื่อก็บ่เบิดนะครับเด้อ ก็รู้สึกว่ามีปลามาแหบอยู่ครับ แต่ก็หลุดไปแล้ว ครับ สำหรับหลังนี้นะครับเด้อ ผมรู้สึกว่ามันกระตุกเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มีดิ้นนะครับ ลักตีงดึกๆ นะครับ โอ้ย โดนแล้วครับพี่น้อง ปลาขะแยงสวยๆ โป๊ดครับ นกกดพี่น้อง นกกด เห็นบ่ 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 นกกด ครับ ก็มาถ่าลุ้นหลังนี้กันพี่น้อง รู้สึกว่าเพิ่นตีงนะครับเด้อ ตีงดี นะครับ นะครับ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว เอ้ย แม่ไข่ๆ งามๆ เลยครับ โป๊ด ครับผม โดนอีกแล้วเด้อครับพี่น้องหลังนี้ นี่ครับ ขะแยง ขะแยงครับ ขะแยง เฮ้ย สามแต้มนะครับ สามแต้ม หลังนี้กระตุกเด้อพี่น้องเด้อ กระตุกอีกแล้วครับ กระตุกอีกแล้ว โอ้ย โน่นเนาะ โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้ว นั่น ปลดครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ ผมใส่หกเลยพี่น้องนะ โดนนี่แหละครับ ก็เป็นแต้มที่ 5 เนาะครับเนาะ ตอนนี้ ปลดครับ ครับ สำหรับหลังนี้รู้สึกว่าเป็นดิ้นนะพี่น้องนะ สังเกตได้ครับนะ กระตุกนะครับ ลุ้นกันพี่น้อง ลุ้น ลุ้น เป็นปลาหยังเนาะ เบาครับ เบา ย่านมันหลุด นี่ มีแต่แม่ไข่ๆ ครับพี่น้อง บ่ไข่เว้ย เบิ่งผิด ตัวนี้น่าจะไข่ออกแล้วนะครับเนี่ย ครับ เบิ่งหลังต่อไปนะพี่น้องเนาะ ก็หลังหนึ่งอยู่ฝั่งพุ้นนะครับนะ แล้วก็หลังหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ครับ สิมีการตีงบ่ เฮ้ย หล่อน นี่ครับ หลังนี้นะ ตีงปะ เอาไง เนี่ย บ่าวแวม หัวเสือครับ ครับ หลังนี้ก็โดนอีกแล้วพี่น้อง สวยๆ ครับ สวยๆ ครับ ก็เหลือหลัง สองหลังสุดท้ายนะครับ หลังนี้แล้วก็หลังอยู่พุ้นเนาะครับเนาะ ก็มาลุ้นกันครับว่าสองหลังนี้สิโดนบ่นะครับ ไฟยังแตก น่าจะเป็นปลาใหญ่แล้วเนี่ย สายตึงพี่น้อง สายตึง เอาโดนไหม เอ้ย แม่ใหญ่นะครับคุณ แบบงามเลยอ่ะ โอ้ย แม่งามครับ แม่สวยครับ แม่สวย ไข่องปุงนะพี่น้องเอ้ย โนไข่ ท้องบักใหญ่เลย ครับ เป็นเวลาในช่วงเที่ยงนะครับเนาะ เอ้ย กลับมาเบิ่งหลังนี้นะครับ หลังสุดท้ายนะครับเนาะ ก็โดนด้วยกันครับ โดน โดนอยู่ โดนอยู่ สวยๆ ครับ ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดครับ บ่ใหญ่ สำหรับผลงานที่ได้นะครับเนาะ ก็ได้จักโตนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มันนับแต่ตัวเก่าป่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโตพี่น้อง เก้าโตนะครับเด้อ เดี๋ยวเรากลับไปถ่าลุ้นกันต่อนะครับเนาะ ต่อไปก็ไปเริ่มลุ้นกันรอบที่สองนะครับเนาะ ว่าสิหมานบ่ สิสู้แต้มแรกได้บ่ครับ แต่ว่าก็รู้สึกว่าถืกดีกว่ามื้อแรกที่เราใส่อยู่เด้อครับ ลงมาทางลุ่มเนาะ ไปกันครับ สำหรับหลังนี้นะครับนะ รู้สึกว่าไฟแตกฟอดขึ้นมานะครับ โอ้โห เป็นปลาหยังเด้อพี่น้อง เรือผมก็ติด ใต้เงาไม้นะ เงาไม้ไผ่นะครับเนี่ย ติงอยู่พี่น้อง ติงอยู่ ผมว่าอยู่ มันเกิดฟองอากาศนะครับ นะครับ นะครับ โอ้ แม่งามนะครับเนี่ย สวย สวยครับ สวยสวย ครับ ลำดับต่อไปนะครับผม กลับมาเบิ่งสองหลังนี้นะครับเนาะ แต่ม่วนเทิงๆ นี่ผมยามลงมาแล้วครับ สรุปว่ามีแต่หล่อนนะครับ บ่ถืก ก็เลยมาลุ้นทางลุ่มเลยครับ หล่อนพี่น้องเอ้ย สำหรับหลังนี้ครับ ผมเปลี่ยนเหยื่อนะครับ เพิ่นหล่อนซื่อ บ่ถืกครับ บ่ถืก ก็มาเบิ่งหลังนี้พี่น้อง รู้สึกว่าดึงขึ้นนะครับเนาะ เพิ่นกระตุกเบ็ดนะครับ นะครับนะ ดูดู อุ้ย โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้ว โอ้ย สวยงามเลยพี่น้องเอ้ย ไป นี่ เสร็จอีกแล้วหนึ่งตัว กะเที่ยวที่สองนี่พอแต่ได้สองแต้มนะพี่น้อง ครับผม ก็มาลุ้นหลังนี้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นจังใด สิเป็นจังใดนะครับนะ เงียบ โอ้ย บ่กระตุกมือครับ มิดจีรี ครับ กลับไปลุ้นสองหลังข้างหน้านะครับเนาะ ตรงนี้นะครับ มานี่ มีกระตุกพี่น้อง กระตุก กระตุกอยู่ อุ้ย ปลายังครับ กระตุกแฮงนะ อุ้ย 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 ปลายังครับ ปลาแปลกๆ เอ้า หลุดจ้ำพี่น้อง เพิ่นคางาไม้ว่างั้นนะ คล้ายๆ กับปลาปกนี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับ แม่เหยียบ 3 นิ้ว เปลี่ยนแยงนะครับ ก็มาเบิ่งหลังนี้กันต่อครับ ถ้าเบิ่งได้นะ ดึงแฮงนะ ดึงแฮงปากหลุดอีก หล่อนนี่นะ บ่ถืก กลับมาฮอดทางลุ่มแล้วนะครับเด้อ ก็ เอ้ย มีติ่งพี่น้อง ก็เหลืออยู่สามสี่หลังนะครับ ผมย้ายลงมานำ หลังนี้ใส่ แต่ลักษณะที่ปลามันถืกนะครับเด้อ ที่มันสิมีการติงนะ มันจะติงค่อยๆ ดอก อุ๊ย แต่ว่าติดแฮงนี่เนาะ ปลาอิหยังดอก ต้องเบาๆ นะครับ บางทีมันก็บ่แม่นปลาขะแยงเนาะ นี่คันปลาขะแยงมันก็ตัวใดกินเลิกมันก็อยู่อยู่ครับ แต่มันส่วนมากปลาปากพลอยกว่านี้อีกนะครับ เพิ่นจะหลุดเนาะ ก็เป็นแต้มที่สามนะครับเนาะ รอบที่สองได้ขี้หายยังพี่น้องเอ้ย หลังนี้ครับเป็นไงเนาะ <laughs> ติดเงียบเลยพี่น้องเอ้ย ติด แต่ว่าโดนปลาอยู่ครับ อุ้ย ตัวใหญ่ ปลายัง ปลายังพี่น้อง อุ้ย เป็ดน้อย ลำปลาใหญ่นี่แหละครับ ปลาตัวนี้ ที่เพิ่นโหลดน่ะ นี่แหละครับ โอ้ย เป็นปลาอีไทใหญ่ครับ นี่แหละครับที่เพิ่นหลุดเนาะ อันช่วงที่ยามมาก่อนๆหน้านะครับ นี่ล่ะตัวส่ำนี่แหละเด้อครับเด้อ อีไทใหญ่ ลำเบ็ดน้อยใช่ไหม ครับ ก็มาลุ้นหลังสุดท้ายนะครับเนาะ เบาแวม บ่มีหยัง บ่หล่อนพ่อเม็ด แปลกนะครับเนาะ คือบ่หล่อน บางทีก็บ่แม่นหม่องอยู่ของปลา อาจจะปลาบ่เห็นนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะไปใส่ไว้นี่จักหลังหนึ่ง ครับ ก็เป็นนั้นว่าใส่เสร็จนะครับเนาะ ต่อจากนี้เราก็มาสุมไฟนะครับผม เพราะว่ารู้สึกว่าเริ่มจะหิวข้าวแล้วครับ ผมก็ได้ห่อข้าวมานำนะครับเด้อ เพื่อว่าสิมากินจี่ปลาเนาะครับเนาะ อยู่ในห้วยนะครับ เอาชีวิตรอดคนเดียวนะครับมื้อนี้ รู้สึกว่าหิวแฮงครับ เมื่อยหลายครับ กว่าสิสุมไฟได้ก็รู้สึกว่าลำบากซะเหลือเกินครับ เพราะว่าฝนตกใส่ใบหมอกใบไม้นะครับผม ง่าไม้มันเปียกนะครับเนาะ กว่าสิจุดไฟติดก็ยากซะเหลือเกินครับพี่น้อง แต่ก็สู้ความพยายามบ่ได้นะครับเนาะ เผาปลากินแล้วครับมื้อนี้ ครับ สำหรับต่อจากนี้ก็มาทำการย่างนะครับ ย่างปลา ไม้หีบก็หาจากธรรมชาตินี่แหละครับ จากต้นไม้แถวบริเวณใกล้ๆนี่แหละครับ มาเฮ็ดไม้หีบนะครับเนาะ บ่มีเหล็กย่างนะครับ มาป่ามาห้วย เคียไม้ได้เป็นเคียยานางนะครับเด้อ ยานางนี่หลายแฮงนะครับ นำฝั่งห้วย ก็เอามาพัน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  ผูกแทนเชือกนะครับ มื้อนี้ก็เอาชีวิตรอดในป่า 1 วันนะครับเนาะ ก็ได้ห่อข้าวนะครับเด้อ ห่อข้าวกับบักแก้วมาอย่างดีเด้อเด้ มื้อผมก็บ่ได้ห่อมาดอก ผมกินมาก่อน ผมจั่งลงมา มื้อนี้ผมบ่ได้กินนะครับ ผมลงมาหากินปลาย่างนะครับ บ่ได้กินแบบบรรยากาศแบบจั่งซี้มาโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยอยากมาหากินข้าวป่านะครับ ในป่าเราเนาะ ว่าบรรยากาศมันสิเป็นจั่งใดนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมหิวข้าวแสบท้องแรงครับช่วงนี้ ข้าวเช้าก็ปั้นมาหน่อยเดียวครับ บ่ได้กินหลาย คิดว่าสิมากินทางหน้าครับ กินข้าวป่าคือจะแซ่บปะ ลืมเอาเกลือมานำนะครับ ผมก็เลยได้บักน้ำพริกนี่แหละครับ เอามาทาๆๆแทนนะครับ เพราะว่าจะได้ให้รสชาติของปิ้งปลามันมีความนัวจักหน่อยนะครับเนาะ ก็ได้ตามรูปแบบจั่งซี้แหล้วเด้อครับเด้อ ไฟเราก็กำลังเริ่มติดแรงขึ้นนะครับ ก็ท่าจักคราวนะครับพี่น้อง ติดแรงแล้วนะครับ ก็เลยทำการย่างซะก่อน ก็ได้หน่อไม้นะครับ เป็นหน่อไม้ไผ่ไร่นะครับ หลายๆนะครับเนาะ เอามาย่าง พอได้เป็นผักเนาะครับเนาะ เพราะว่าผักนำห้วยก็หายากซะเหลือเกิน แต่ว่าหน่อไม้นี่หลายคักนะครับ ก็เป็นอันว่าสุกแล้วนะครับพี่น้อง เบิ่งไข่นะครับเด้อ ไข่ในป่านี่แต่มันโพดอีหลีเด้อ ปลาช่วงฤดูวางไข่นี่ไข่หลายๆนะครับ ไข่เต็มท้องเลยเด้อ ผมบ่ได้มักอิหยังดอก ผมมักไข่นี่แหละครับ มักไข่เพิ่นนะครับ ปลานานี่ แต่ว่าปลาก็ยังบ่ทันค่อยมีปานใดเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ทัน กำลังสิเริ่มขยายพันธุ์เนาะครับ ก็ถือว่ามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเนาะ ก็บ่ได้มาทุกวันเนาะครับ บ่ได้หากินทุกวันนะครับ ก็คิดอยากคิดมันนะครับ ก็จั่งลงมานะครับ ต่อไปก็มาทำการยามเบ็ดต่อเด้อครับพี่น้อง ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ ดู เป็นปลาหยังเนาะครับเนาะ ลุ้นครับ ลุ้น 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 ลุ้นครับ ลุ้น ลุ้น โอ้ย ดึงแฮงแฮง <laughs> โอ้ย เป็นปลากาครับ ปลากา รักสามเศร้าเราสามคนนะครับ นี่ครับ นี่แหละครับ เขาเอิ้นว่ารักสามเศร้าครับ สามตัวอยู่ด้วยกัน ติดกันดีขนาดเลย ก็ปล่อยไว้นะครับ เพราะว่าผมก็บ่มักคนครับหน่อยหนึ่ง สี่หน่วยเลยครับ มีแต่หน่วยเป่งๆ ก้อยได้เลยนะครับเนี่ย ครับ สำหรับตอนนี้นะครับเนาะ ก็ได้ยามเบ็ดนะครับ เป็นรอบที่สามนะครับนะ หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วเนาะครับเนาะ กลับมาลุ้นกันพี่น้อง ก็โดนแน่เด้อครับ ปลาอาจจะหลุดดีนะครับ เพราะว่าอยู่โดนแน่ ลุ้นหลังนี่ครับ ของพี่น้องเอ้ย ของแต่พอดี โอ้ย ขึ้นของแน่นแน่จ้ะ ขาดแล้วเนาะ เบ็ดลาเลย ย้ายดีกว่าพี่น้อง มันหกโพด พยายามหลังนี้ต่อครับ มิดพี่น้องเอ้ย แต้มที่สองนะครับนะ โดนอีกแล้วครับ โดนปลาอีไทยครับ นี่ถ้าตัวพาหลุดด้วยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนะครับพี่น้องนะ ดู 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 นี่ แต้มที่สามครับ แต้มที่สาม ตัวนี้นะพี่น้องนะ กระตุกกระตุกอีกแล้ว นั่นนั่นนั่น ติงครับ ติง ติง ติงครับ ติง ลุ้นครับ ลุ้น นี่ มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ย แม่ไข่ไข่สวยๆ อีกแล้วนะพี่น้อง รู้สึกว่าหลักตัวนี้เพิ่นติงแฮงนะครับนะ ผมก็บ่ฮู้กันว่าเพิ่นติงน้ำหรือติงหยังเนาะครับเนาะ เดี๋ยวลุ้นกันเนาะครับเนาะ แต่บ่มีอิหยังติงน้ำนะพี่น้องเด้อ ตัวข่อย
ข่อยเชื่อดีไป
นี่นะครับ ผลงานที่ได้ครับ
ไปถ่ายนำ
กับแม่ไข่เป่งๆ เนาะครับเนาะ ก็ดีหลานน้อยก็มาเบิ่งนำเนาะ
คน
มีแต่ปูตุปุติปิ
เปียไปได้
ปลาขะแยงกับตุปุติปิคือกัน
ตอนนั้นน่ะลุงรวดบ่มีหัวเหมือนลูก
นี่ครับ
เอาหอมหัวใหญ่
งานสวยๆ ง่ายแต่เลย
เอาวางแล้ว กินก็ได้เนาะ มันสิปิ้งให้กิน
ผมเบิ่งหัวนะ คือหัวใหญ่
โอ้ บักอันนี้